ครับผมวันนี้เราจะมีเมนูอ่าคั่วหนูครับผมนี่ครับ มีตับมันนะครับผมพี่น้องแล้วก็มีไส้ นะครับผมคั่วหนูสับแล้วครับผมนี่ครับ จะให้ดูตับนี่ นี่ครับตับหนู ตับอ่า มีสองเมนูนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูวันนี้คั่วแล้วก็ทอดหนูครับเพิ่งได้มาเมื่อเช้านะครับ แต่คลิปยังไม่ได้ลงให้ดูคลิปดักยังไม่ลงนะครับเพราะว่า เพิ่งมาเมื่อเช้าครับยังไม่ตัดลงนะครับก็เลยเอามาทำเมนู นี่ครับทอดหนูแล้วก็คั่วหนูแบ่งมาทำ คั่วตัวหนึ่งนะครับแต่ ตับมันจะมีสามตับนะเพราะว่า ตับหนูทอดนะครับ <laughs> หนูทอดได้สองตัว ครับแล้วก็หนูเล็กตัวหนึ่งนี่ครับ สามตัวครับผมทั้งหมด นะครับเป็นชิ้นนะครับน่องมันครับ นี่ครับน่อง หมักกระเทียมพริกไทยนะครับ รสอ่าชูรสแล้วก็เกลือสามอย่างสี่อย่าง นี่ครับผมเราจะ เดี๋ยวเราคอยดู เรากินนะครับผมเดี๋ยวก็จะผัดหนูนะครับ โอ้กลิ่นฉุนนะครับผมพี่น้อง นี่นี่เอาไส้ใส่ด้วยนะครับนี่นะครับ ไส้หนูครับพี่น้อง <laughs> ไส้อ่อนครับไส้อ่อนแล้วก็มี ไอ้นี่มันครับผมนี่ครับเห็นไหมครับ ไฮไลท์เลยครับตัวนี้ สุดยอด นี่ครับผม ตับสวยๆครับหนู นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตผัดซะก่อนนะครับผมไปชมนะครับ นี่ครับผมเริ่มหอมแล้วนะครับผมน้ำออกแล้วครับ มันมากเลยครับหนูนะครับ นี่ครับไส้ไส้หนู ครับตับตับสวยๆนะครับผมตับใหม่ๆครับนี่ครับ นี่นะครับตับ นี่ครับ นี่ครับตับหนูนะครับผม เครื่องปรุงอ่านี่ก็มีพริกแห้งนะครับผมกระเทียมพริกไทยขาวไทยดำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผมตำรวมกันนะครับ แล้วก็มาผัดรวมกันครับ ใส่ชูรสแล้วก็เกลือนิดนึงแล้วก็น้ำปลาร้าครับผมนะครับ เราจะคั่วแบบอีสานนะครับผมเป็นอาหารแบบอีสานพื้นบ้านเรานะครับผม ไม่ได้ผัดเผ็ดนะครับวันนี้ วันหน้าเดี๋ยวจะผัดเผ็ดให้กินครับตอนนี้เราทำแกงคั่วครับ น้ำคลุกคลิกนะครับผมมีน้ำนิดนึงนะครับ รอให้มันน้ำแห้งหน่อยเราจะเติมน้ำเข้าไปนะครับผม น้ำก็เป็นน้ำเอ่อ ล้างครกนะครับผมนี่ครับนี่ครับผมพี่น้องน้ำที่ว่าเราตำเครื่องแกงครับผม มันจะมีเครื่องแกงนะครับผมนะครับ ครกไว้เติมเวลาได้ที่เราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับผมแล้วรอให้น้ำงวด เราก็จะ พอน้ำมันงวดเราก็จะตักมาเสิร์ฟกันนะครับผม นี่ครับเป็นกับแกล้มอย่างดีด้วยครับ <laughs> กับข้าวก็สุดยอดกับแกล้มก็สุดยอดครับ นะครับสำหรับคอ คอกับแกล้มนะครับผมครับของป่าครับผม คั่วหนูนา นะครับผมนะครับ ไฮไลท์เลยครับตัวนี้นี่ครับ ลูกอ่อนครับผม นะครับ ลูกอ่อนไส้อ่อนตับนะครับ สวยๆครับผม ใส่หางไว้หน่อยครับ หางด้วยครับ โอ้สุดยอดครับรอชมรอชิมครับพี่น้อง ครับผมขออนุญาตผัดครับเพราะตอนนี้ผัดมือเดียว มาเราจะมีทอดหนูด้วยนะครับผม เดี๋ยวให้ชมครับผมรอชิมด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวมากินข้าวเช้าด้วยกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม ลูกๆหลานๆ <laughs> ครับผมนี่ครับนี่ก็เริ่มจะได้ที่แล้วครับ พอเราจะทำผัดให้มันแห้งแล้วพอแห้งเราจะเติมน้ำนะครับ นี่ครับเติมน้ำก็ตุ๋นจุดนึงให้น้ำลดแล้วก็จะตัก ยกลงนะครับผม นี่ครับ หอมมากเลยครับผม ดูดูเครื่องแกงครับนี่เครื่อง พริกแห้งนะครับผมพริกกระเทียม ไทยอ่อนกระเทียม พริกไทย โอ้ลืมใส่หอมแดงครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราตำทุบใส่ทีหลังก็ได้ ใส่หอมแดงใส่หอมแดงสี่ห้าหัวกันครับผม รอแป๊บรอแป๊บครับ ครับพี่น้องใกล้จะได้ที่แล้วนะครับผม แล้วเราจะเติมน้ำนะครับ กำลังมันกำลังแตกก็แป๊ะก็แป๊ะนะครับผมแบบว่ามันเริ่มแห้ง มันกำลังจะงวดน้ำนะครับผมนะครับ เครื่องแกงเริ่มจะเข้าแล้วครับผม เราจะ เติมใบกะเพราอีกตอนใกล้จะยกลงนะครับ ใกล้เสร็จนะครับผมรอตามชมครับ รอชิมด้วยครับผมพี่น้องรอกินด้วยกันเลยครับ ครับผมพี่น้อง ในทีนะครับมัน น้ำงวดนะครับสิ เราจะยกลงแล้วนะครับผมใส่แหลดเหล้าไว้หน่อยหนึ่ง <laughs> นะครับ แกงคั่วหนูเราเสร็จแล้วครับผมนี่ครับใบกะเพราไม่มีครับใส่ใบเพิ่มใบมะกรูดเข้าไปครับผม เพิ่มความหอมหอมหอมไปหน่อย โอ้ยนะครับดมกลิ่นฟังเสียงครับพี่น้อง ครับดูดู โอ้ครับผมครับ ครับผม สุดยอดสุดยอด จะยกลงนะครับผมทีนี้จะยกลงนะครับผมจะทอดหนูครับผม โอเคครับผมตามรับชมการทอดหนูต่อไปครับผม เมนูที่สองครับ ครับผมทีนี้เราก็ตักใส่ถ้วยแล้วนะครับผมนี่ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม ดูไส้ตับมันนะครับผม ตับหนูครับไม่ใช่ตับมัน <laughs> ไส้หนูตับหนูครับผมพี่น้องนะครับ นะครับ สุดยอดครับเมนูที่สองลงกระทะแล้วครับพี่น้องนี่ครับผม ทอดหนูนาครับผม ทอดกระเทียมพริกไทยครับผมสุดยอดครับนี่ครับสุดยอดเลยครับ หมักกระเทียมพริกไทยเรียบร้อยครับ ใส่เกลือนิด รสดีชูรสรสดีเกลือ กระเทียม พริกไทยขาวไทยดำครับตามโขลกรวมกันนะครับผม แล้วก็มาเค้าให้ หมักไว้ประมาณได้ชั่วโมงแล้วครับ นี่ครับหมักไว้ชั่วโมงหนึ่งนะครับนี่ครับพี่น้องดูครับ ติดตามรับชมนะครับรอชิมด้วยกันรอกินด้วยกันเลยครับไม่ต้องชิมแล้วครับรุ่นนี้ <laughs> รอตอนสุกเลยนะครับผมเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันครับผม พี่น้องทุกท่านครับ ครับพี่น้องเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเรามา กินด้วยกันนะครับผม นี่ครับหนูทอดกับเมนูคั่วหนูนะครับผมเดี๋ยวเราจะมากินด้วยกันครับ ก็แบบกรอบเลยครับผมสีจะเข้มหน่อยนะครับผม <laughs> เอาละผมติดตามรับชมเดี๋ยวมาชิมกันครับผมว่าอร่อยขนาดไหน อ่ามากินด้วยกันทุกคนนะครับเพื่ออ่าเพื่อนๆทุกคนครับผม พี่น้องพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆมากินข้าวด้วยกันนะครับเด้อทอดหนูกับคั่วหนูนะครับผม แกงคั่วหนูทอดหนูนาครับผม แซ่บๆครับมามาเมนูนี่สุดยอดเลยครับผม